เรียกได้ว่าค่ะไม่มีใครไม่รู้จักกันอย่างแน่นอนสำหรับทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวค่ะอย่างสาวลำไย ไหทองคำโดยต้องบอกเลยว่าสาวลำไยค่ะเธอมีทั้งความสามารถด้านการร้องเพลงการเต้นหรือแม้กระทั่งการแสดงสาวลำไยเองก็ต้องบอกว่าค่ะมีผลงานทางหน้าจอโทรทัศน์นะคะไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหรือว่านักแสดงค่ะเรียกได้ว่าเธอเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่งและต้องบอกเลยว่าปัจจุบันค่ะสาวลำไยเนี่ยยิ่งอยู่ในวงการก็ยิ่งสวยปังมากๆค่ะโดยเฉพาะในตอนนี้ที่สาวลำไยนั้นมาแรงสุดๆเพราะว่าไม่ใช่แค่ฮอตในกลุ่มแฟนคลับชาวไทยนะคะแต่ว่าเธอค่ะไปฮอตไกลถึงต่างแดนเลยซึ่งเร็วๆนี้เองสาวลำไยจะบินไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศบราซิลด้วยค่ะโดยต้องบอกว่าสาวลำไยค่ะเธอก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแต่งตัวอยู่ค่อนข้างบ่อยค่ะคนก็คงจะทราบกันดีค่ะว่าสาวลำไยค่ะมักจะแต่งตัวค่อนข้างวับวิวเล็กน้อยในการแสดงคอนเสิร์ตแต่ก็ต้องบอกว่าเธอเองค่ะก็เลือกชุดที่เข้าตามกาลเทศะในการแสดงของเธอแต่ละครั้งด้วยเพราะเธอจะเลือกชุดที่เข้ากับสถานที่นั้นๆที่เธอไปเล่นคอนเสิร์ตอย่างเช่นคลิปล่าสุดค่ะที่กำลังถูกพูดถึงในโลกออนไลน์นั่นก็คือคลิปที่ทางด้านสาวลำไยค่ะได้ไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ในสถานศึกษาแห่งหนึ่งโดยมีน้องๆนักศึกษามารอดูเธอกันอย่างมากมายโดยในคลิปเนี่ยเธอกำลังเล่นเพลงฮิตค่ะอย่างเพลงยายแล่มและชุดที่ใส่ก็ต้องบอกว่ามันถูกกาลเทศะค่ะเพราะเธอเนี่ยใส่เป็นเดรสกระโปรงสั้นแขนยาวข้างบนปิดมิดชิดไม่มีโป๊ไม่มีแหวกอะไรใดๆทั้งสิ้นสมกับอยู่ในสถานศึกษาโดยมีคอมเมนต์ค่ะเข้ามาชื่นชมกันอย่างมากมายค่ะเช่นแสดงถึงความเป็นมืออาชีพมากพอเป็นงานกลางวันจัดในสถานศึกษาแต่งตัวได้เหมาะสมและถูกกาลเทศะเป็นยายแหลมเวอร์ชั่นที่เรียบร้อยน่ารักมากน่ารักน้องเป็นศิลปินตัวจริงแต่งกายเหมาะสมตามสถานที่กาลเทศะไม่แปลกใจเลยครับที่นางงานเยอะมากๆเยอะแบบสุดๆจริงๆเป็นต้นแบบที่ดีมากๆคนชอบทั่วประเทศจริงๆและก็อีกนับร้อยคอมเมนต์ค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมทางด้านสาวลำไยค่ะว่าแต่งตัวได้น่ารักมืออาชีพแล้วก็เข้ากับสถานที่มากๆถูกที่ถูกเวลาเรียกได้ว่าถูกกาลเทศะมากๆค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์